น้องนั่นตัว เทื่อละพันเทื่อละพันเทื่อละห้าร้อยเทื่อละพันดุเขาดุเขามันคืออยากเป็นทำนองนั่นตัว
โอ้ หลายอยู่เด้อค่ะว่าถือละพันกัน
หลิ่วตันนะครับ
เดือนหนึ่งก็สี่พันหมดแล้ว
หลิ่วตันนะครับใครสนใจนะครับ สมาชิกท่านไหนสนใจนกฝึกนะครับนกฝึกต่อ นกฝึกนะครับย้ำว่านกฝึก เพิ่งติดนกป่าแค่สี่ห้าตัวเอง เสียงกลางนะครับ มีคารมนิดหน่อยบางๆ